ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ไม่ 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 ค่อยย่างไป ค่อยถ่ายคลิป ไป ไปเลย ไปเที่ยงอาทุ่มพู ต้อยค่ะ บ่าวต้อยกกอกค่ะ มาขอน้ำใส่นา ยายก็จะไปบอกให้ วันนี้ค่ำแล้ว มันไม่ได้หรอก ทางอะไรรกจังเลย ไม่มาตัด โอ้ เห็นทางไหม ต้อย เมื่อยเดิน ลงไปตรงนี้แหละ อาต้อย ลงมาพี่ มาพี่ มาตรงเนี้ย มาตรงเนี้ย เจ้าจะเอาไปใส่ไหน เอา ใครมาทำอะไรไม่รู้ เออ เจ้าจะดูดตรงนี้ก็ได้ หรือไปดูดตรงบ่อนู่นก็ได้ บ่อเดินไป ชุดผู้ ดูดตรงไฮ่นานี้ก็ดูดเลย ไม่เป็นไรดอก อยากให้ดูดออก น้ำมาตลอด ใช่ อันที่จริงดูดไฮ่นาเลยอะต้อย เพราะค่อยอยากให้ดูดอยู่ ก็จะได้เอารถมาลงง่ายๆไง นะ
อยู่ตรงนู้นมันไม่ลึกกว่าตรงนี้เหรอ
ตรงไหน
ตรงน้ำซอดนาน่ะ
ก็นาค่อยคือเก่านั่นแหละ อยู่นั่นก็ได้
นะ
ก็ให้นาค่อยคือเก่าแหละ
มันจะลึกกว่าตรงนี้อยู่ไหม อยากดูตรงมันลึกๆหน่อย แต่มันให้มันใกล้ๆ อันนั้นหน่อย ให้มันใกล้ๆ
ไปดูตรงนั้นน่ะ
นะ ตรงนี้มันก็ลึกอยู่แล้ว แต่มันจะถึงหรือเปล่า มันไกล
ไม่รู้แล้ว อันถึงไม่ถึงนั่นก็ได้
เพราะว่าเอามามัน
ลึกขนาดผู้
โอ้ ลึกมาก
เห็นบ่เนี่ย ปลาเยอะๆอยู่ผู้
ปลาตัว
ปลาทั้งเบิดอยู่นี่นะ
ยะ
ตรงนั้นบ่ เจ้าไปเบิ่งนะแม่
อ้าว เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อน อยากได้ตรงนั้นนะ เผื่อมันใกล้ๆ
ข้าวค่อยพอเกลี่ยแล้วบ่ ยังอีกสักนิดเนาะ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง แต่น้ำเยอะจังเลยว่ะ
น้ำเยอะ
รถเขาจะลงได้ไหมวะ
ดูก่อน
กลัวมันจะจมเนาะ เจ้าดูตรงนี้แหละ อาจิน นี่มันก็ลึกอยู่ เจ้าไปเบิ่งตรงนั้นไป
ไปตรงนั้นมันอยู่ใกล้ ตรงนี้น่ะมันลึก
ฮะ
ตรงนี้น่ะมันลึก
นี่ตรงนี้ ตรงนี้ลึก นี่ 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 นี่
เออ แต่ตรงนั้นน่ะอาศัยมันใกล้ๆ โอ้ย กบนะ
ฮะ
กบนะโดดจ้อมๆ แจมๆ อยู่นี่
ไปเบิ่งไปตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ มันมีทางอยู่ ขึ้นไปทางนู้นน่ะ เออ ขึ้นไปทางนั้นน่ะก็ลงตรงนั้น ต้นกล้วยนี่ แล้วผักกันจอง ผักกันจองเขาเรียกผักกันจอง ที่นายายนี่มีเยอะแยะผักกันจองนะ เห็นไหมเนี่ย โอ้ อ่อนๆหนึ่ง เนี่ยข้าว ข้าวนายายเนาะ มันหนาตะปึดเลย ลึกไหม ไม่ลึกหรอก ก็ได้อยู่ถาดๆนะสิ ฮะ เออ ปลานาคนบุญเว้ย เออ ลึกอยู่ก็เอาตรงนั้นก็ได้ เออ ใช่ เอาเลย เอาโลดตรงนั้นนะ ดูรวงข้าวดิเนี่ย ดูรวงข้าวไหมเนี่ย รวงข้าวนายาย คักขนาด ใส่ปุ๋ยดิ นาก็งามอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ปุ๋ยเอาหมากมันอย่างเดียว โน่น เห็นไหม โอ้ เออ อาทิตย์หน้าเนาะ อาจอย อาทิตย์หน้าเกี่ยวเลยเนาะ เออ อาทิตย์หน้านี้พอเกี่ยวแล้วของยาย แต่มันมีน้ำอะ จะจมลงเลย ดูข้าว ข้าวทั้งหมด บรรยากาศ ไม่ให้มัน น้ำมันไหลจวงๆ ดูทางเทิงนั่นน่ะ เห็ดไม่หมด ปีหน้าว่าดันคะนานี่ ไปเลยไหม มาถึงแล้ว อาต่อยกำลังจะดูดน้ำใส่นาของเขาไม่มีน้ำค่ะ ดูดโลดไม่มีเนาะ ทิศหน้าว่าซั่น มันยังเขียวอยู่ ข้าวยาย ตรงนี้มันมีน้ำ อยากให้เขาดูดออกให้หมดน้ำนะ ปลาเห็นไหมกู ปลาบอนเยอะๆ เยอะๆ อยู่ ตรงนี้มันพอเกี่ยวแล้วข้าว โอเคเนาะ ประมาณนี้ค่ะ นายายค่ะ ขอขอบคุณแล้วก็ขอบใจที่ FC เข้ามาดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากด้วยค่ะ วันนี้ได้คลิปเดียวค่ะ สามไลค์ได้คลิปเดียว โอเค สต็อปแลนด์ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบายเด้อ